อย่างแรกเอาน้องตัวใหญ่มาฆ่ามนุษย์ก่อนละกันนะ เพราะเมื่อวานเราไม่ได้เสียมานะครับเพราะ เมื่อวานที่ผมยังสร้างไม่เสร็จก็ไม่ได้ผมก็ หยุดเร่งไว้ก่อนเร่งไม่ได้เร่ง ถ้าตัวนี้เป็นตัวใหญ่ขึ้นเอาไปใช้ไปจ้ะ มันเมื่อวานเป็นตัวใหญ่ไปอันนี้จะไม่บอกได้ไหมล่ะ แล้วคุณผู้ชมกดไลค์คลิปนี้ไอตัวนี้ก็โหดมากขึ้นตัวใหญ่มาก ตัวใหญ่ยิ่งกว่าคนตบตีอีกอะดูดิ อ่าฮ่าฮ่าในตัวใหญ่ก็แสดงว่านายไม่สามารถเข้าตรงนี้ได้ เป็นแล้วมันมาได้ไงเนี่ย เพื่อนช่วยด้วยมาสเตอร์มันก็มาฆ่าผม แต่นายว่ามันนายก็คงคนฆ่าสิฉันไปช่วยนายตรงนี้นะเจ๊ ดี ตาตาซาซีดูซา อานันดาดานเดดิซี ตาลาซีชู อีจอนเชนายตา ตา เลยน่าเอ็นดูสิ สีส้ม ได้ลองพูดอีกรอบหนึ่งสิ สีเขียวมันอยู่ข้างหลังปักงับ เสียงน่ารักชัด แล้วส้นก็ไปจับสีเขียวให้นายเอง ไอ้ส้ม ใช่ใช่ก็ค่ะเขียว นี่นะ เอาอะไรหน่อยฉันก็กับการนายพร้อมกับไอ้เขียวเนี่ย ทำไมอะครับ ว่าจะหลอกนายในการให้นายเพื่อฉันไงฮ่าฮ่าในนอนหลอก ยังไงนายก็คงตายเพราะไอ้เขียว จะ ไม่รู้ว่าเด็กรักสิกหรือเปล่า ว่ามันน่ากลัว เดี๋ยวมันตายไปแล้วเหรอ เอาไม่ทันกินเลย ตาตาตา ใช่นี่กับแมงกันไม่ทันกินเลยแค่ป่วยเฉยๆก็ตายซะละ โอ้สติ๊กหรอก โอ้โห โอ้โหโอ้โห โอ้โห ตาตาเซริโนไม เอ้ยทุกตัวมันอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยจะโตแล้ว เฮ้ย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  เราไปกินกับข้าวกันไหมร้านนี้สะดวกมากเลยร้านนี้มีทั้งสองคนด้วย ไม่น่าพูดเลยนะเพื่อนตัวนั้นมันเดินมาแล้วต้องการอาหารอะไรเหรอ ต้องการซูชิปั่นหนึ่งแก้วครับ ซูชิแล้วก็ นี่ใช่ไหมได้เลยน้องแล้วข้าก็เลื่อนเสร็จปันยังไปนะ เอาใครดีได้ที่มันเป็นซุปสีส้มฮ่ามีสองคนเลยขอเอาช่องเขียวคนที่พูดไปเมื่อกี้แล้วกันเขามันพูดมาก ผมไม่ได้พูดมากเลยนะครับผมแค่สั่งเฉยๆ จะ โยนแรงมากเลยตัวนี้ ดูดิมันทำอะไรกับมัน ฉันอีกไม่นานฉันก็กินมนุษย์ต่อเลยเหรอ ใคร เฮ้ยผู้เพื่อนดีเร็ว นี่อยู่คนแรก เสื้อเขียวคนสุดท้ายดิ ไปก่อนนะครับโอ้ยโอ้ยขาขาขาโอ้ยเดินเดินเดิน ไอ้ ขาปองหักเนี่ยขาปังเลยขาปองหัก ฉันก็กินเกลือไปจะก็ฆ่าแกจ้ะ เฮ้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 นี่เนี่ยจับปีกเลย สับปีคอสดวดี ก็ได้ไปฆ่าคนอื่นอย่างวอดไว้ จะก็ทอดได้ไหมครับที่ผมสั่งนานเกินไปหน่อย เมื่อกี้ใครสั่งกันเนี่ย ยืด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  นอยโน้นเนี่ย เออ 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 จิบก็ด้วย ดีดีกว่าดีดีกว่า ดูดู ดูกันมองกันมั้ง ตามเกทันแกเตทัน เอาไหม